สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ช่วงนี้นะครับผมจะใช้เวลาส่วนใหญ่นะโฟกัสไปที่เรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับเพราะผมมองเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ ในปีหน้านะครับ 2564 ซึ่งยังมองว่าทิศทางของเศรษฐกิจการเงินโลกยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวในเรื่องของวัคซีนนะโควิด -19 แต่ในช่วงที่ผ่านมานะครับผมก็มองเห็นความเสียหายทางเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับนะที่ทรุดตัวลงไปมากทีเดียว รวมถึง ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับถึงแม้จะมีวัคซีนโควิด -19 แต่ในทางปฏิบัติเราก็ยังไม่ทราบว่า มันจะสามารถนะครับ เขาเรียกว่าทำให้สถานการณ์นะครับกลับมาเข้าสู่ภาวะปกตินะได้รวดเร็วตามที่คาดคิดหรือไม่ ก็คงต้องใช้เวลาตลอดปี 64 นะครับนะที่ต้องติดตามดูกันต่อไป เนื่องจากความไม่แน่นอนนะในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยนะทำให้ผมใช้เวลาโฟกัสนะลงมาประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลก เพื่อมองหาเหตุปัจจัยความแตกต่างนะครับที่มี นะย้อนไปในสมัยGreat Depression ปี 1929 ว่าอะไรมีและอะไรไม่มีนะในยุคสมัย Great Depression ปี 1929 เมื่อเทียบกับวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกในปี 2020 นะครับ เพื่อว่าเราจะได้เข้าใจเชิงลึกมากขึ้นนะมากกว่าที่บรรดากูรูนะครับนักวิเคราะห์ นักเศรษฐศาสตร์นักยุทธศาสตร์ต่างชาตินะครับได้พูดคุยกันนะได้ให้มุมมองไว้ตามที่ผมได้แปลคลิปนะครับได้เรียบเรียงนะมุมมองของกูรูหลายท่านเลยนะซึ่งผมได้ ทำไปนะเช่น คุณจิมริคาร์ดคุณปีเตอร์ชิฟนะครับคุณแฮร์รี่เดนนะครับคุณเดวิดฮันเตอร์คุณไมค์มาโรนี่นะครับคุณจิมโรเจอร์ นะครับแล้วก็ Professor ริชาร์ดวูฟนะครับแล้วก็ ยังมีคุณเบนจอห์นสัน นะแล้วก็มีอีกหลายท่านนะบางทีนี้ตกหล่นนะพูดไม่หมดเหมือนกัน เพราะผมฟังมา เกิน 10 นิ้วนะครับนะตามที่ใครที่ติดตามในช่องผมเนี่ย ก็จะได้มองเห็นนะ แต่ทุกท่านเนี่ยพูดไปก็จะมีจุดของแต่ละท่านที่ไปทำรีเสิร์ชคือไปทำวิจัยค้นคว้าศึกษามาและมีมุมมองส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่ในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยนะผมพยายามจะหา จิ๊กซอว์นะหาลิงก์ หาจุดที่เหมือนและต่างของเหตุปัจจัยนะครับ ของสองสถานการณ์นะในสองสถานการณ์ที่ผมกำลังมองอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับก็คือ ใน Great Depression ปี 1929 ว่ามันมีอะไรบ้าง และมันไม่มีอะไรบ้าง ในช่วง Great Depression ปี 1929 นะครับ เทียบกับในวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกในปี 2020 ในขณะนี้นะครับ นะเพื่อผมจะได้มองนะได้ ละเอียด ได้ลึกซึ้งนะครับได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น นะกว่าบรรดานักวิเคราะห์ต่างๆนะที่ผมได้พูดมานะครับซึ่งโดยมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยนะถ้าเรามองนะมุมมองนะของนักวิเคราะห์บางท่านนะที่ FC ผู้รับชมนะได้โหวต นะให้คะแนนสูงสุดว่ามุมมองนั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นในอนาคต สูงมากที่สุด นะจากการโหวต 113 คะแนนเนี่ยนะมีสูงถึง 57% นะครับก็มองว่ามุมมองของคุณเรดาริโอนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดสูงสุดนะซึ่งสำหรับผมแล้วก็ถือว่า ถ้าทำตามนะคุณเรดาริโอพูดคือกระจายความเสี่ยงนะลงไปในประเภทของสินทรัพย์ต่างๆนะกระจายความเสี่ยงไปในสกุลเงินนะครับกระจายความเสี่ยงไปในภูมิภาคของโลกเนี่ยนะก็แน่นอนนะครับว่า ก็จะมีความปลอดภัยนะ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะมองภาพนะครับให้ ลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะทำได้นะแล้วผมก็กำลังพยายามนะที่จะรวบรวมนะข้อมูล ข้อสังเกตนะจุดเหมือนจุดต่างนะเพื่อหา ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะจริงๆนะครับในอนาคตนะถัดจากนี้ไป นะครับเมื่อย้อนดูประวัติศาสตร์ ในสมัย Great Depression ปี 1929 นะเทียบกับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงว่าอะไรมีและอะไรไม่มีใน Great Depression ปี 1929 นะครับเทียบกับวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับในปี 2020 นี้ เพื่อเรานะครับจะได้เข้าใจนะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ได้ดียิ่งขึ้น นะได้มากยิ่งขึ้นนะได้ถูกต้องมากขึ้นนั่นเอง อันดับแรกนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับนั้นในระหว่าง2สถานการณ์2เหตุการณ์นะใน Great Depression ปี 1929 กับ วิกฤต เศรษฐกิจการเงินในปี 2020 นะครับเราจะเห็นว่า ในยุคสมัยทั้ง2สมัยเนี่ยมีธนาคารกลางเหมือนกัน นะก็คือมี Federal Reserve นะครับนะที่เกิดขึ้นมาแล้วนะจากกฎหมาย Federal Reserve Act นะครับที่ถูกตราขึ้นมานะในปี 1913 นะครับให้ สหรัฐเนี่ยมีธนาคารกลางนะครับที่ดูแลนะเรื่องของเสถียรภาพนะทางเศรษฐกิจแล้วก็การเงินนะครับของสหรัฐ เพราะฉะนั้นธนาคารกลางเนี่ยนะครับได้มี นะเหมือนกันกับปัจจุบันนี้นะก็คือ Federal Reserve นะมีเหมือนกันในสมัย Great Depression นะปี 1929 กับปี 2020 นี้นะครับ นะวันนี้คือประการแรกนะครับที่มีเหมือนกันคือธนาคารกลาง ประการที่ 2 ก็คือว่าในวิกฤต Great Depression เนี่ยปี 1929 นะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยดาวโจนส์นะครับได้ collapse นะครับเรียกว่าร่วงล่มสลายพังทลายลงมา ถึง 89% นะครับ นะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีนะนับตั้งแต่ปี 1929 นะร่วงล่มลงมานะถึงพังทลายลงมา 89% ซึ่งในวิกฤตนะในปี 2020 เนี่ยนะครับในรอบแรกนะที่เรามองเห็นเนี่ยพอเกิดโควิด -19 เป็นตัว trigger จุดชนวนขึ้นมานะครับในช่วงประมาณกุมภาพันธ์ ก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเกิดการปรับตัวร่วงลงมานะแต่ไม่ถึงขนาด collapse นะครับ เรียกว่ามีการปรับตัวแรงนะลงมานะร่วงลงมาแรง ก็เรียกว่า correction ก็ได้นะมีการปรับตัวอาจจะ 10-20% นะยังไม่ถึงขนาดพังทลายลงมา แต่ว่าดูเหมือนว่ากูรูนักวิเคราะห์ทั้งหลายนะยังเชื่อว่านะมีโอกาสนะครับที่จะเกิด crash big crash แรงๆลงมา อย่างที่ฟังมามี 2 ท่านนะครับก็คือ คุณแฮร์รี่เดนนะครับนะก็รอลุ้นนะเพราะคุณแฮร์รี่เดนบอกว่าภายในเมษายนปีหน้า 64 เนี่ยอาจจะเกิด big crash ลงมา 40% อีกท่านหนึ่งก็คือคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับก็ลองรอรุ้นเหมือนกันนะเขาก็บอกว่า ภายในไตรมาส1นะอาจจะเป็น ครึ่งปีแรกของปี 64 เนี่ยนะอาจจะเกิด Big Crash ลงมาถึง 80% ซึ่งเขาเรียกว่า Inventory Crash นะหลังจากที่มันไต่สูงขึ้นไปในเฟสที่ 1 เรียกว่า Soften Up นะครับมันก็จะเพลลงมานะเกิดเป็น Inventory Crash 80% ซึ่ง ทั้งสองท่านนะครับก็พูดถึงในช่วงประมาณ เขาเรียกว่าอะไรครึ่งแรกนะครึ่งแรกนะครับของปี 64 นะครับ ถัดมานะครับนะในปี 1929 นะในสมัย Great Depression เนี่ยยังใช้ Gold Standard นะครับหรือมาตรฐานทองคำอยู่ นั่นหมายถึงว่าเงินดอลลาร์นะครับต้องมีทองคำ back อยู่นะในอัตราส่วนตอนนั้นเนี่ย ก็คือ 40% นะครับ Reserve Ratio นี่คือ 40% ไม่ได้ back 100% นะครับก็ back เพียงแค่ 40% แต่ยังเป็นมาตรฐานทองคำอยู่ แต่ในปี 2020 เนี่ยนะครับนะได้ยกเลิกไปแล้ว นะครับนะได้มีการยกเลิกนะครับในเรื่องของ มาตรฐานทองคำไปแล้ว นะฮะ แล้วก็ นะครับเขาก็ใช้ เขาเรียกว่า มาตรฐานนะครับนะ petrodollar standard นั่นเอง นะในปัจจุบันนะ 2020 ถูกใช้มาตั้งแต่ยกเลิกการผูกติดทองคำนะครับกับดอลลาร์ในปี 1971 แล้วต่อมาการซื้อขายน้ำมันทั่วโลกนะครับก็ใช้เงินดอลลาร์เขาถึงเรียกว่า petrodollar standard หรือ petrodollar system ก็แล้วแต่ อันนี้คือสิ่งนะครับที่เราเห็นมานะ แล้วก็ประการต่อมานะครับนะที่ พูดถึง นะครับว่ามีความ เหมือนหรือแตกต่างกันนะในปี 1929 เนี่ยก็คือปี 1929 เนี่ยดอลลาร์มันเป็น domestic หรือว่า local currency คือเป็นเงิน ใช้เฉพาะภายในประเทศนะตอนนั้นสหรัฐยังไม่ใช่มหาอำนาจนะในปี 1929 มันดอลลาร์ก็เป็น domestic หรือว่า local currency ในขณะที่ปัจจุบัน 2020 นะดอลลาร์เป็น world reserve currency นะครับเป็นเงินสำรองของโลก นะเพราะฉะนั้นในปี 2020 เป็นมหาอำนาจ นะเป็นจักรวรรดิอเมริกานะฮะมันดอลลาร์เป็น world reserve currency เรียบร้อยนะ แล้วก็ในสมัยย้อนกลับไปนะในปี 1929 เนี่ยตอนนั้น ทองคำนะครับมันผูกติด นะถูก fix ราคาไว้ที่ 25 ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์นะฮะ ในปีนั้นนะครับปี 1929 นะก่อนที่ปี 1934 นะจะปรับเป็นราคา fix เทียบกับดอลลาร์ที่ 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะแต่ก็ยังอยู่ภายใต้มาตรฐานทองคำอยู่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าการยกเลิกผูกติดนะครับดอลลาร์กับทองคำแล้วนะทำให้ ทองคำเนี่ยไม่ได้ fix ราคาตายตัวเช่นนั้นอีกต่อไปนะครับ มันได้ถูกปล่อยนะครับให้มีการซื้อขายเสรีนะครับนะ มันผู้คนก็จะมองมันนะครับว่ามันเป็นเหมือน commodity ตัวหนึ่งนะมีการซื้อขายเสรีไม่ได้ผูกติด แบบ fix ราคาตายตัวกับดอลลาร์อีกต่อไปนะเพราะว่าดอลลาร์นี่ พิมพ์ออกมาโดยไม่ต้องใช้ gold back หรือไม่ต้องใช้ทองคำหนุนอีกต่อไปนะ ย้อนกลับไปปี 1929 นะครับนะตอนนั้น มันก็เกิดสภาวะเศรษฐกิจนะครับที่เรียกว่าเงินฝืด นะเงินฝืดก็คือมันเกิดมาจากผู้คน ตกงานว่างงานนะครับ หนี้สินจ่ายไม่ได้นะ ก็ พูดง่ายๆคือห้างร้านบริษัทปิดอะนะ ผู้คนถูก lay off ออกมาไม่มีงานทำ บางคนก็กลายเป็น homeless เป็นคนไร้บ้านนะครับ ก็มาเรียกร้องนะงานทำกันนะมากมายนะในสมัย Great Depression นะครับปี 1929 เทียบปัจจุบันนะครับก็คล้ายคลึงกันเหมือนกันนะครับ ก็มีการ lay off นะในปี 2020 เนี่ยมีการ lay off นะคนมีการปิดกิจการนะมีการล้มละลาย แล้วก็เกิดสภาวะเงินฝืดเหมือนกันนะ deflation เหมือนกันนะมันสิ่งนี้คือสิ่งที่ปี 1929 กับ 2020 เหมือนกัน คือเกิดสภาวะเรียกว่า deflation คือเงินฝืด นะผู้คนหาเงินทองยาก ถูก lay off ออกจากงาน ถูกตัดหั่นเงินเดือน รายได้อะไรหายหดหมดเลย ปิดตัวกิจการล้มละลายกัน คล้ายกันฮะ ปี 1929 กับ 2020 ที่คุณแฮร์รี่เดนพูดถึงนะครับว่ามันเป็นลักษณะของ วิกฤตเงินฝืด deflation นะเขามองไม่เห็นว่ามันจะเป็นวิกฤตเงินเฟ้อ ในปี 1929 นะครับ ก็มีเรื่องของสมัยนั้นนะก็คือสมัยนั้นนี่ เขาเรียกว่าอะไรฮะ มันไม่มี QE นะแต่ว่าในปี 2020 นี่มี QE เป็น Unlimited QE นะฮะ และอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของหนี้สินนะต่อ GDP ในยุคสมัยนั้นนะครับนะหนี้สินต่ำในสมัย Great Depression ปี 1929 เนี่ยหนี้สินโลกต่อ GDP โลกมันยังต่ำอยู่ แต่ทุกวันนี้หนี้สินต่อ GDP โลกมันสูง ถ้าดูจากกราฟเนี่ยมันเริ่ม decoupling จากการอัตราส่วน 3 ต่อ 1นะซึ่งผมได้อธิบายให้ฟังนะฮะ มันสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่มันมีอยู่ นะมันมีอยู่นะครับในปี 2029 กับปี 2020 เนื่องจากยังมี Gold Standard มาตรฐานทองคำอยู่ฉะนั้นในปี 1929 เนี่ย Gold หรือทองคำจึงทำหน้าที่แทนเงิน เพราะมันสามารถ back เงินกระดาษได้นะครับ มันไม่ใช่ commodity แต่ทุกวันนี้นะครับทองคำเนี่ยนะครับนะมันถูกมองนะว่ามันเป็น commodity หรือเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะ มันเป็นเปรียบเสมือนเป็นเครื่องประดับเป็นจิวเวลรี่ในอุตสาหกรรมพวกเครื่องประดับนะ มันก็ จะเฟื่องฟูนะครับหรือว่าซบเซาลงเนี่ยนะก็เหมือนกับโลหะประเภทอื่นๆนะเป็นลักษณะ เหมือนเช่นพวกทองแดงเหล็กดีบุกสังกะสีไงเป็นต้นนะเพราะว่า อุตสาหกรรมทองเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเครื่องประดับนั่นเอง แต่ข้อที่น่าสนใจ ตั้งไว้สังเกตอย่างหนึ่งนะฮะ ถึงแม้ว่าทองคำจะเป็นเครื่องประดับเนี่ยแต่มันก็มีทองคำแท่งนะซึ่งมันประดับไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทำไมคนถึงสนใจทองคำแท่ง เนี่ยฮะก็แบบว่าลักษณะของทองคำเนี่ยนะมันยังมีลักษณะอะไรบางอย่าง ในเชิงจิตวิทยานะครับนะที่คนมองว่า มัน สามารถเก็บรักษามูลค่าได้เขาถึงทำออกมาเป็น รูปทองคำแท่งนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับนะที่ผม ชวนพูดคุยนะให้เห็นภาพ นะ ที่ผมเปรียบเทียบให้ดูสองเหตุการณ์นะสองสถานการณ์เนี่ยย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ Great Depression นะ1929 กับปัจจุบันเนี่ย นะพูดถึงสิ่งต่างๆนะที่มีเหมือนและแตกต่างเนี่ย เพื่อให้ทุกท่านนะครับค่อยๆจับประเด็นนะครับ จับประเด็นว่ามันมีอะไรเหมือนมีอะไรต่าง อย่างในปี 1929 เนี่ยยังไม่มี QE นะครับยังไม่มีคำนี้ยังไม่มีเขา quantitative easing ยังไม่มีการ พิมพ์เงินออกมามากมายอย่างนี้ เพราะว่ามันยังมีมาตรฐานทองคำแบ็กอยู่นะเพราะฉะนั้นสมัยนั้นเนี่ย นะครับยังไม่สามารถจะพิมพ์เงินนะเกิดวิกฤตอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็พิมพ์เงินออกมาเลยไม่ได้นะต้องมีทองคำแบ็กอยู่หนุนอยู่ แต่ทุกวันนี้ทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นมาตรฐาน ดอลลาร์ ซึ่งไม่มีทองคำแบ็กอยู่มันถูกถอดทิ้งไปตั้งแต่ปี 1971 มันพอมันเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์แล้วก็ Unlimited QE ก็มาเลย นี่ก็เป็นความต่างที่น่าสนใจนะในปี 1929 กับ 2020 เหตุผลก็เพราะว่าเขามองว่า ปี 2020 เนี่ยดอลลาร์มันเป็น World Reserve Currency ด้วยนะเป็นเงินสำรองของโลกไปแล้วมันพิมพ์มาเท่าไหร่เนี่ยโลกก็ต้องการนั่นเอง มันจึงไม่ค่อยกลัวเรื่องปัญหาเงินเฟ้อแต่จริงหรือไม่จริงประการใดเนี่ย ที่ผมชี้ให้แต่ละท่านนะครับดึงมาเป็นจุดๆเป็น point point ให้เห็นเนี่ย เพื่อทุกท่านได้ค่อยๆขบคิดก่อนนะผมจะค่อยๆทำคลิปนะค่อยๆฉายภาพนะแต่ละจุดแต่ละลิงก์นะให้แต่ละท่านเห็น แต่สุดท้ายต้องให้แต่ละท่านไปตกผลึกความคิดเห็นเอง นะว่าท่านมองเห็นอะไรอย่างไร นะเปรียบเทียบระหว่างสถานการณ์นะครับใน Great Depression ปี 1929 กับ วิกฤตเศรษฐกิจนะครับการเงินใน 2020 ซึ่งผมจะทยอยทำคลิปอีกเหมือนกันนะครับนะว่าอะไรมีและอะไรไม่มีนะในช่วง Great Recession 2008 นะครับเทียบกับวิกฤต นะเศรษฐกิจการเงินโลกใน 2020 เพราะว่า นะเราก็จะได้มองเห็นเหมือนกันนะครับว่าเหตุปัจจัยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป นั่นแหละครับเราจะสามารถดึงจุดเหมือนจุดต่างเหตุปัจจัยที่เหมือนและต่าง และจะสามารถบอกได้ว่านะครับทองคำมันมีพฤติกรรมอย่างไรกันแน่ มันจะเป็น commodity นะครับเหมือนสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปหรือมันจะเป็น safe haven หลุมหลบภัยนะแล้วมันจะมีพฤติกรรมอย่างไร ในวิกฤตเศรษฐกิจการเงินใน 2020 นี้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับนะบรรดากูรูนักวิเคราะห์รุ่นใหญ่นะอย่างคุณแฮร์รี่เดนและคุณปีเตอร์ชิฟก็ถกเถียงประเด็นนี้เหมือนกันนะผมจึงพยายาม ที่จะสงบสงบนะครับนะเพื่อจะเก็บแต่ละจุด นะแต่ละเหตุการณ์แต่ละข้อเท็จจริง ที่เกิดปรากฏในสมัย Great Depression ปี 1929 Great Recession ในปี 2008 และวิกฤตเศรษฐกิจการเงินครั้งใหญ่สุดในปี 2020 นะครับ เพื่อจะ เห็นได้มากขึ้น เห็นได้ลึกขึ้น นะมากกว่าที่บรรดากูรูนะที่พูดออกมาในมุมมองที่กว้างนะครับที่ผมได้อธิบายให้ฟังว่ามุมมองของคุณเรดาริโอเนี่ยพูดถึงมุมมองที่กว้างนะครับ นะแต่ว่ายังไม่ได้เจาะลึกลงไปนะผมพยายามจะมองให้มัน ลึกมากขึ้นนั่นเอง นะโดยการที่เราต้องหาข้อเท็จจริงมากขึ้น ขุดให้ลึกมากขึ้น นะครับมีความสงบมีสมาธินะในการหาแต่ละจุดแต่ละเหตุปัจจัย เพื่อมาหาจุดต่อจุดลิงก์ให้เห็นความเหมือนความแตกต่าง นะครับเพื่อเราจะคาดการณ์ได้แม่นยำถูกต้องมากขึ้นนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอทุกท่านนะฟังพินิจพิจารณาด้วยตัวท่านเองก่อนนะครับ ตกหล่นอะไรไปย้อนฟังดูนะครับว่า2เหตุการณ์นี้มีหรือไม่มีอะไร นะครับ แล้วเราจับประเด็นขึ้นมาจดขึ้นมาฮะ แล้วเราค่อยมาหา นะครับว่ามันมีอะไรที่ จะเป็นคำตอบในอนาคตใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ